สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงกระแสทางโซเชียลที่หลายๆคนต่างก็บอกว่าจริงหรือถ้าใช่มันสุดยอดเลย อยากให้เกิดขึ้นที่ไทยอีกครั้ง มันคือเรื่องอะไรกันแน่ แอดได้ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ดูความคิดเห็นต่างๆของแฟนวอลเลย์บอล ซึ่งก็มีข้อมูลคร่าวๆที่เค้าความจริงอยู่ไม่น้อย ดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับทาง FIVB ได้ชื่นชมสนามไทยว่าเป็นเจ้าภาพที่ยอดเยี่ยม จัดการแข่งขันที่ทำให้คนทั่วโลกทึ่ง ทั้งในสนามกองเชียร์เอ่ยเกมการแข่งขันที่มีคนดูเต็มตลอด การเชียร์แบบมีอารยธรรม ซึ่งก็หมายถึงการเชียร์ที่แบบไม่มีส่งเสียงโห่อะไรแบบนี้นะครับ และก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลที่ใจดี มีของให้นักกีฬาแล้วก็ติดตามนักกีฬาทั้งส่งทั้งรับตลอด มีรอยยิ้มที่ยิ้มง่าย มีมิตรภาพที่ดีต่อนักกีฬาต่างชาติทุกๆชาติได้รับการต้อนรับที่ดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทาง FIVB ได้ชื่นชมมา ก็ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลไทยของเราอมยิ้มไม่น้อยเลย ส่วนเรื่องที่สองนะครับ นอกจากนั้นนักกีฬาก็ได้โพสต์ขอบคุณ แล้วก็พูดถึงสนามไทยแบบหาคำบรรยายไม่ได้ มันดีมากๆ คนดังหลายๆคนที่เป็นนักกีฬานะครับ จะเป็นกาบี้หรือว่านักกีฬาตุรกีบาลาดินอะไรแบบนี้ ก็มีการโพสต์ให้เกียรติ และก็บางคนก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอยากกลับมาเล่นที่สนามไทยอีก นี่ก็คือความรู้สึกนะครับที่สะท้อนให้ทุกคนได้เห็นว่าการที่ไทยเราได้จัดการแข่งขันหรือว่าเป็นเจ้าภาพนี้มันดีอย่างไร นอกจากนั้นแฟนวอลเลย์บอลที่ไม่ได้ชื่นชอบแต่เพียงสาวไทยอย่างเดียว แต่ก็ยังอินไปถึงผู้เล่นต่างชาติคนอื่นด้วย จนนักกีฬาเขารู้สึกและก็สัมผัสได้ว่ามันวิเศษสำหรับเขาจริงๆส่วนเรื่องที่สามนะครับ ด้วยเหตุนี้เองทาง FIVB เหมือนจะมีเสียงสะท้อนออกมาว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพมีอย่างแน่นอน และที่สำคัญอย่างน้อยๆมีหนึ่งครั้ง ทำให้หลายๆคนก็มองว่า เอ๊ะ หรือว่าสนามไทยจะได้รับโอกาสในการจัดเป็นเจ้าภาพถึงสองรอบใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ถ้าว่าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆเหล่าแฟนคลับก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อม เพราะฤดูกาลแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนชาวไทยของเราสู้ตายอย่างแน่นอน สำหรับประเด็นนี้ที่ว่าไทยจะต้องได้จัดอีกแน่นอนในปีหน้า โอกาสก็น่าจะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่น่าทึ่งมากๆนั่นก็คือคอมเมนต์ของคนทั่วโลกพูดถึงสนามไทยนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องที่สี่นะครับที่จะพูดถึงต่อจากนี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับ จากที่แฟนคลับทั่วโลกได้ติดตามการแข่งขันในสนามไทย ทำให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาว่าไทยควรได้เป็นเจ้าภาพสนามสุดท้าย คุณสร้างสรรค์ทุกอย่างได้สุดทึ่ง การเชียร์ที่ทำให้คนทั่วโลกตกใจ เพราะเชียร์แบบมีอารยธรรมแบบนี้ไม่มีที่ใดในโลกนอกจากประเทศไทย แฟนชาวบราซิลนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนเลยก็ว่าได้ ต่างก็คอมเมนต์ถึงคนไทย พวกเขาก็ได้บอกถึงคนไทยว่ารักประเทศไทยรักคนไทย คุณสุดยอดจริงๆ พวกเรารักคุณมากๆนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็คือการสื่อสารออกสู่คนทั่วโลก ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และเป็นเรื่องที่ดีต่อประเทศไทยของเราด้วยนะครับ คนที่สนใจมาเที่ยวก็จะมีมากขึ้น และก็ข้อนี้ต้องขอคารวะเลยทีเดียว เพราะมันได้ประโยชน์และเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆส่วนเรื่องที่ห้านะครับไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าทาง FIVB เคยยื่นข้อเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาแล้ว แต่ด้วยที่ไทยเรารับมือกับงบการจัดที่สูงไม่ไหว จึงปฏิเสธข้อเสนอนั้นไป แต่ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นี้ทำให้ FIVB ต้องทำทุกวิถีทางเลยก็ว่าได้ เพื่อให้ไทยได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันทั้ง วี เอ็น แอล เองเอ่ยหรือว่าชิงแชมป์โลกเอ่ยที่กำลังจะถูกจัดขึ้นในทุกๆสองปี คิดว่าน่าจะได้ข้อเสนอที่ดี และก็เอื้อต่อประเทศไทยอย่างแน่นอนจากทุกข้อที่ได้พูดมาทั้งหมดนั้นต้องบอกว่าสนามไทยของเรากำลังจะเป็นว่าที่สนามรอบสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ และการจัดชิงแชมป์โลกที่อาจจะเกิดขึ้น ต้องรอการพูดคุยและติดตามกันต่อไป ว่าจะเป็นจริงได้มากน้อยเพียงใด แอดก็ขอให้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ได้ทั้งแฟนคลับได้ทั้งการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งก็มีผลดีกว่าผลเสียอย่างแน่นอน แล้วแฟนวอลเลย์บอลคิดเห็นว่าอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่กับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปช่อง Koh NSD และก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเรา รวมถึงให้กำลังใจด้วยการสมัครสมาชิก หรือว่าสนับสนุน Super Thanks และเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ